พยากรณ์อากาศวันนี้วันเสาร์ที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งว่ายังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่องนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทยในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตั้งแต่ หกนาฬิกาของวันนี้ไปจนถึง หกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้กันนะครับ ร่องมรสุมพาดผ่านประเทศเมียนมา ภาคเหนือตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน โดยในช่วงวันที่ สิบสอง ถึง สิบห้า กันยายนนี้ ร่องมรสุมจะเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือ ภาคกลางตอนบน และภาคอีสาน มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทย ทำให้ประเทศไทยมีฝนตกต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคตะวันออก และภาคใต้ ขอให้ประชาชนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยในภาคใต้ ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนัก และฝนที่ตกสะสมไว้ด้วยนะครับ และอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากไว้ด้วย สำหรับบริเวณทะเลอันดามันมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันควรงดออกจากฝั่ง มาดูพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากของวันนี้กันนะครับ จากแผนที่จะเห็นได้ว่าบริเวณที่มีฝนตกหนักจะอยู่ในช่วงภาคเหนือตอนบน และภาคอีสานตอนบนซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ รวมไปถึงภาคตะวันออกและมีกรุงเทพและปริมณฑลพ่วงมาด้วยนะครับ รวมไปถึงภาคใต้ตอนล่างทุกจังหวัดเลยนะครับ ก็ขอให้พื้นที่บริเวณดังกล่าวระวังฝนจากช่วงนี้ไว้ด้วยนะครับ จากลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทย เรามาดูพยากรณ์อากาศแบบรายภาคตั้งแต่ หกนาฬิกาของวันนี้ไปจนถึง หกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้กันนะครับ เริ่มกันที่ภาคเหนือมีเมฆเป็นส่วนมากกับฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุดวัดได้ที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสาม ถึง สามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศ เจ็ด วันข้างหน้าของภาคเหนือเริ่มไปตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด กันยายน ไปจนถึง สิบเจ็ด กันยายนนี้นะครับ ในช่วงวันที่ สิบสอง ถึง สิบห้า กันยาจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ถึง แปดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สิบเจ็ด กันยายนนี้ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ถึง สี่สิบ ของพื้นที่ จะเห็นได้ว่าช่วงตั้งแต่วันที่ สิบหก เป็นต้นไปฝนจะลดลงนะครับ มาต่อกันที่ภาคอีสานมีเมฆมากกับฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ ชัยภูมิ ขอนแก่น และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุดวัดได้ที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสาม ถึง สามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใน เจ็ด วันข้างหน้าของภาคอีสานในช่วงวันที่ สิบสอง ถึง สิบห้า กันยายน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ถึง เจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สิบเจ็ด กันยายน จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบ ถึง สี่สิบ ของพื้นที่ ก็จะเห็นได้ว่าภาคอีสานในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สิบเจ็ด จะมีฝนน้อยลงนะครับ มาถึงภาคกลางมีเมฆเป็นส่วนมากกับฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้า ถึง สามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนใน เจ็ด วันข้างหน้าของภาคกลางในช่วงวันที่ สิบสอง ถึง สิบห้า กันยายน จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ ถึง หกสิบ ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สิบเจ็ด กันยายนนี้ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบ ถึง สี่สิบ ของพื้นที่ มาถึงภาคตะวันออกมีเมฆมากกับฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสอง ถึง สามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็วลม สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ ส่วนใน เจ็ด วันข้างหน้าของภาคตะวันออก ในช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบห้า กันยายนนี้ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ ถึง หกสิบ ของพื้นที่ ก็มีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สิบเจ็ด กันยายน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ถึง เจ็ดสิบ ของพื้นที่ ก็มีฝนตกหนักบางแห่ง ซึ่งภาคตะวันออกนะครับ จะต่างกับภาคกลาง ภาคเหนือ และภาคอีสาน ที่วันที่ สิบหก ถึง สิบเจ็ด จะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นนะครับ มาถึงภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย มีเมฆเป็นส่วนมากกับฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุดวัดได้ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็วลม สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ใน เจ็ด วันข้างหน้าของภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ตลอดช่วงกับมีฝนตกหนักบางแห่งด้วยนะครับ มาถึงภาคใต้ฝั่งอันดามัน มีเมฆมากกับฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็วลม สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรนะครับ ใน เจ็ด วันข้างหน้าของภาคใต้ฝั่งอันดามัน จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ตลอดช่วง กับมีฝนตกหนักบางแห่ง มาถึงกรุงเทพและปริมณฑลมีเมฆเป็นส่วนมากกับฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใน เจ็ด วันข้างหน้าของกรุงเทพและปริมณฑลในช่วงวันที่ สิบสอง ถึงสิบห้า กันยายน จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนในช่วงวันที่ สิบหก ถึงสิบเจ็ด กันยายน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ จากพยากรณ์อากาศทั้งหมดนะครับ จะเห็นได้ว่าในส่วนของภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง และกรุงเทพและปริมณฑลก็จะมีฝนลดน้อยลงในช่วงตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึงสิบเจ็ด นะครับ ส่วนตั้งแต่ภาคตะวันออกยาวไปจนถึงภาคใต้นะครับ ก็จะมีฝนเพิ่มมากขึ้นในช่วงวันที่ สิบหก ถึงสิบเจ็ด นะครับ และถ้าหากว่าเพื่อนๆอยู่ส่วนไหนของประเทศไทย ก็สามารถรายงานสภาพอากาศกันมาได้นะครับ โดยคอมเมนต์ด้านล่างของคลิปนี้ คอมเมนต์กันมาเยอะๆเลยนะครับ และฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ลากันไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในข่าวพยากรณ์อากาศวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ